One. It's not great, but
Is it fresh?
you want to put it in your little display?
อันนี้มัน
<laughs> It's not great, but <laughs>
ร้อนอะ มันร้อนอะ
sadly.
ทำเดี๋ยวนะ
Half hour. I'm gonna go pick it up.
It said one bowl.
There's no garlic.
Okay.
Breakfast pizza, cheese, and
Oh.
a supreme.
Oh. Somebody was asking, a lot of people ask me about the dolls that your mom gave me.
Did you look it up? Yeah.
She gave me a long time ago and Faith like took it.
Mm-hmm.
I do
Yeah.
Google Lens. I can't find any.
No? Wow.
So tell her that a lot of people compliment, and that yesterday somebody was asking, where did you get that doll? <laughs> I'm live, by the way.
I know. So mother, you say mother-in-law? Yeah.
เมื่อวานลืมใส่อะไร ลืมใส่ใบมะกรูด อันนี้เป็นต้มข่านะคะ ต้มข่าทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่า วันนี้ลูกอยากจะกินอีกก็เลยต้มก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเอามาปรุงใหม่ ก็คือเวลาทำแบบนี้ไม่ได้ปรุงให้มันเปรี้ยวไปเลยนะคะ ใส่แค่น้ำมะขามใส่แค่มะขามเนาะแล้วก็มาบีบมะนาวก่อนกินอีกทีนึงนะคะ เวลาเอามาอุ่นมันจะได้ไม่ขมเนาะก็เป็นนะคะเล็กๆน้อยๆอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ Hello hello welcome to my live stream. มีใครมาไหม ไม่มี เดี๋ยวดูก่อน อ่ะมีมีมี <laughs> Annie John, thank you. Number one, you got my number one. Thank you so much. I'll give you a blue jacket. ลูกสาวบ่นอยู่คนนึกว่าบ่นอยู่คนเดียว อันเนี้ยจริงๆทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละต้มข่าน่ะนะแต่ว่าเมื่อวานนั้นเรารีบๆแล้วก็มันมีข่าไอ้มันมีตะไคร้ที่แบบซอยเนาะไม่ได้ใส่ไม่ได้เดินออกไปตัดตะไคร้สด Thank you, Annie. Thank you, John. ขอบคุณจอห์นเด้อขอบคุณแอนนี่ด้วย นั่งนั่งไลฟ์แป๊บหนึ่งคือบางทีถ้าไม่รีบไลฟ์เลยแล้วมันจะดึกไง แล้วถ้าไม่ไลฟ์ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยอะไม่มีไม่คลิปก็ตะกี้ก็จริงๆทำคลิปอยู่นะ จะลงอยู่ผัดไทยอะผัดไทยไม่มีซอสอะอุ๊ยเอ้ยอันนี้ได้แล้วมั้งเดี๋ยวได้ละเส้นเล็ก So noodle soup, noodle is ready. เดี๋ยวไปล้างน้ำโอ้ บ้านดังนิดหน่อยเนาะเพราะบ้านดูรถแข่ง
Honey, you want some? Honey?
เธอมา พ่อบ้านฉันชงกาแฟตอน3 ทุ่ม You give me you brew coffee at 9 p.m.
No, I didn't. I brewed it earlier, but I'm terribly down.
Just wrong. Just wrong. พี่นางนวลหรือว่าพี่โอแย่งกันเป็นพี่เป็นน้อง <laughs> เราไม่แน่ใจว่าใครเป็นพี่ <laughs> บางทีเราก็เรียกพี่บางทีเราก็เรียกน้อง ไม่แน่ใจว่าเคยเช็คอันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าเคยเช็คอายุหรือเปล่าเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปเก็บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุใส่เสื้อฟ้าให้ ใส่ให้อยู่นะทำไมมันไม่ขึ้นว่า เมื่อกี้พี่ช่างน่าจะลองเครื่อง ไม่ได้ยินเสียงอะ่ะ มีคนห่วงเสียงอะ่ะ พี่ตื่นมาทันพี่ช่างแป๊บหนึ่ง เมื่อเช้าอะ ตื่นสายไง10 โมงกว่า จริง ๆ ตื่นมาก่อนหน้านั้นแล้ว ตื่นมาสัก6 โมงแต่แบบรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากนอนต่อจังเลยอะ ทำตัวเป็นคุณนาย <laughs> ไม่ใช่อะไรจะตื่นสาย <laughs> คุณนายในที่นี้คือจะตื่นสายนะ ไม่ใช่คุณนายของจริงหรอกแต่จะตื่นสาย วันนี้ คนอื่นๆเขากินพิซซ่านะ แต่น้องบอกว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มข่า เคยทำต้มข่าแล้ว แล้วน้องบอกว่าอะไรอะหอมดีก็เลยให้น้องลองชิมน้องชอบนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวนะ น่าจะน้อง ทีนี้วันนั้นน่ะน้องอยากกินกับบะหมี่ มันดังไปอะรีโมทอยู่ไหนที่รัก Christopher remote please สุดหล่อดูอันเนี้ย สุดหล่อดู สุดหล่อดู รถแข่งที่บ้าน ขอบคุณ สวัสดีคุณวีน่า ขอบคุณที่แวะมาค่ะ คุณวีน่าคนเดียวกับที่แอดมินเจอที่ห้อง พี่ซีเคหรือเปล่าเนาะ
Back at Berlin Raceway,
ถ้าไม่ใช่ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าทำช่องก็คือฝากคอมเมนต์ใน
Topside, you just heard the main
คลิป สั้น
down there talking to our
แอดมินเนาะ ขอบคุณ นะคะที่แวะมา
peacemakers in this one. 75 lap guys,
เหมือนเราจะเคยเห็นในห้องพี่ซีเคอะค่ะ
talked about it.
เหมือนเราเยี่ยมบ้านเราเจอ
Different drivers and
ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาเนาะ
this is going to be the only race under the lights tonight. A lot of different strategies.
ถ้
We heard everything from play back to go forward to do this, to do that.
าเดินไปเก็บ ผักชีทุก
At the end of the day, I do think
คนทักทายจอดได้อะไร <laughs>
sure it's going to be
เดินไปเก็บผักชีได้ไหมอะ
What's so tricky about having a 40 lap main than kind of the predecessor?
<laughs>
You think maybe, oh, maybe have a 40 lap a bit easier race.
อันนี้คุณวีน่า
Very difficult.
คุณพี่หรือน้องคุณนางคุณนวลนาง
Get up front, try to stay up front. Guys are going to try to wait back and see how things play out.
เอมี่สวัสดีค่ะมีแอนนี่อยู่เนาะ
No like a sprint car, like any open wheel car.
น้องนวลนางหรือว่าพี่นวลนางอย่าพูดถึงอายุค่ะไม่ใช่เพราะว่าหน้าก็คืออุก็จะเรียกน้องนั่นแหละแต่ว่าเหมือนคุณนวลนางเคยเรียกน้องอูหรือว่าพี่อูไงอุก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจเนอกใครแบบว่าใครเกิดก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะไม่เป็นไรเนาะเราแบบว่าพวกเราก็คือ18บวก <laughs> เท่าเท่ากัน <laughs> ไปเลยค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเก็บผักชีสักนิดนึงไม่งั้นลูกไม่ได้กินผักอะไรเลยอ่ะ
Has to change, and you need to
ฝากฝากห้องแป๊บนึงค่ะ
Bolt is waving to the
เรา ไลฟ์ไม่นานหรอกไลฟ์
get things.
แค่แป๊บเดียวค่ะ
Distracted and get ready to get a push started. So with that, I think we'll take one more break, take an extended break, and when we come back, I think we'll be very close to rolling these things and we'll give you the full starting lineup as the fans have been here all day.
อืม อันเนี้ยได้แล้ว อะทำไงดีวะ เขา
It's been a great day of racing.
หลอก เป็นใจ
Bolt is excited, as we are. We're not sure what's happening here.
ยิ้มข้างนอกช้ำใน
We'll stay with this for just a
น้ำคำหวานที่รินรดใจ
over the race.
เขาหลอกใช้ก็รู้
Group photo.
ตุกกี้ thank you for stopping by ตุกกี้เดี๋ยวพี่ไปเก็บผักชีแป๊บนึง
There must have been something exciting going on.
ของสูงค่าแต่ราคาแสน
We'll stay here in the group photo.
Everyone smile, photo bomb if you can.
Nice photo with the greatest mascot in racing, by the way. Oh, is that?
Is that the
That's Ken Wapnick sitting there in the sunglasses on the right side of.
on the right side?
Yes.
Ah, yes.
So, okay, so these guys race here. That's who they are. <laughs> That's part of the photo. Okay, that makes more sense. All right, we will take a break. Bolt's going to keep making the rounds. We'll do hopefully one final break here before we get ready to turn them loose. You're watching Berlin Raceway on the Flow, the 75 lap main event.
Try the best wash in town at Tommy's Express. You'll love our open and bright tunnels, easy loading flat belt conveyor, unlimited membership, and free vacuums and mat washers. Text the keyword to get the works, our best wash on us.
Thanks for meeting me here. You're my only lawyer friend, and I need your professional opinion.
Okay.
You see that brand new Hyundai Tucson out there? That's all I paid for it.
Do you know what you want?
Faith?
I think I do.
Faith, did you get your girl? Did you get Carl or Kelly?
The Hyundai Getaway Sales Event. Get 0% APR for 60 months, plus zero payments for 90 days on select Hyundai vehicles. Visit your local Hyundai dealer today.
แล้วมาแล้ว ลืมอะไรอีกลืมมะกรูดใบมะกรูด <laughs> ลืมใบมะกรูดอีกแล้วอีกแล้ว
Oh no. I was looking.
แม่ไลฟ์นะลูก ถ้ากล้องกลับมานะ จบความเลยนะลูก
I don't understand Thai.
I live. If the camera turn on the other side, you okay. <laughs> เดี๋ยวแกงให้เคี้ยว It's just my girl trick her.
And you're back at Berlin Raceway as we get ready to see two beautiful silver
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I should say super late models. Close. How about super modified?
Yesterday I also
Get ready
เมื่อวานทำก็ลืมใบมะกรูด
Ready. And set it back up Nate Run.
แม่ครัวความจำดีมาก
Yeoman's job catching everybody. Final thoughts on what to watch for. Nate, we'll start with you as we get ready to roll this one off.
I mean, at the end of the day, what's interesting is you have last night's winner Kyle Edwards along with
เมืองที่เราอยู่มีสนามแข่งรถไงทุกคนเป็นเมืองเล็กๆ เขาแข่ง super modified เมื่อก่อนอะโดนลากไปสนามแข่งรถประจำ
Got your eye on the outside of the front row. There's quite a story there.
Yeah,
แต่เดี๋ยวนี้ดูออนไลน์ สวัสดีคุณเออเดี๋ยวนะ ไปไปเอาค่ะ สวัสดีพี่นก พี่นก พี่นก ขอบคุณ ขอบคุณพี่นกแวะมาทักทายน้องค่ะ พี่นก นี่เป็น
Oh, you're going
เป็นใบผักชีที่มันมีดอกแล้ว
Enjoy the race, guys, and we'll come to you
แต่ต้องตัดเพราะว่า เดี๋ยวให้เขาแตก เออทุกคนถ้าใครปลูกผักชีเยอะๆเนาะใช้เทคนิคเดียวกับเหมือนโหระพากะเพราได้นะคะ
You gotta get.
ก็คือถ้าเราเด็ดไม่ให้เขาออกดอกไม่ให้เขาออกเมล็ด เนาะ
I can't. I don't have time to buckle and unbuckle you.
เอาแล้วจะไป เราให้แม่ทำซุปแล้วหนูจะเฟส
I'm gonna miss the race. What's the sense of even
เฟส Mommy, Mommy done. The soup is done.
Let her. She ain't gonna like it. They ain't gonna like it.
She told me she wants it.
Yeah. No, she ain't gonna like the pizza.
อ๋อ I can put the to go ผักชี going with you.
I don't have time.
Is she going with you?
I got. If you want me to stop at Dollar General.
โอ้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 
Wait, what's going on?
เกิดอะไรขึ้นลูก
I'm gonna miss the race now. What's the sense?
ย่าย่าสวัสดีค่ะ ย่าลงแล้วเหรอ
Because it's only once a week and they go.
เฟสเสร็จแล้วลูก All done. You want me put in to go?
Couldn't you just like
เสร็จแล้วลูก If you wanna go with that, I can either wait until you come back or
I don't know what you're talking about.
Your soup is ready.
I'll eat it when I come.
Okay.
Dad, I found these holes and I think this is way too big. Mom, this is why you don't say, oh, you have to wear the
Yeah.
ย่าขอบคุณค่ะที่แวะมา สวัสดีทั้ง 5 ท่านค่ะ ได้เท่าไหร่ละ ได้ 15 นาทีละ สวัสดีสาววีโอ อูไม่เห็นเนาะ ตะกี้เดินไปเก็บ ตะกี้เดินไปเก็บ ขอบคุณสาววีโอที่แวะทักทายนะคะ ตะกี้เดินออกไปเก็บผักชีมา เลิฟคุณอู คุณวีน่าเอาเสื้อฟ้าไหมอะ ไปเอานะคะ ไปเอาอันนี้มา ถ้าจะเอาเสื้อฟ้าถ้าทำช่องนะคะ อูไม่ห่วงเด้อ บอกได้นะคะ สาววีโอสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีสาววีโอ สาววีโอก็สวัสดีกับคุณน้องคุณพี่ดวนนางนะคะ คุณน้องแล้วแก อูหน้าแก่กว่าเนาะ แกงอะไร ต้มข่าค่ะย่าจ๋า ต้มข่าแล้วลูกเขาชอบอันนี้ไง ลูกเขาชอบเป็นก๋วยเตี๋ยว บางเมื่อก่อนที่ทำต้มข่าให้น้องน้องเขาได้กลิ่นเนาะ น้องเขาถามว่าอะไรก็เลยให้ชิม วันนั้นให้จำได้ว่าต้มเส้นบะหมี่กึ่งให้ไง ใส่แล้วก็ใส่ต้มข่าเนาะน้องเขาชอบต้ม chicken ต้มข่าซุป with rice noodle. I used to make the soup Tom Kha soup, and my girl just loved the flavor, so she always asked me to coconut soup. แล้วน้องก็ชอบต้มข่าเป็นต้นมา แต่ทำสไตล์เนี่ยค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ <laughs> ใส่ บางครั้งก็เป็นเส้นบะหมี่กึ่ง บางครั้งก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ คุณย่าก็บอกว่ากินด้วยมามา นั่นแหละตะกี้ที่บอกว่าน้องเข้าหาอะไรให้ลูกกินก่อนนะ ก็ได้เมนูเนี้ยค่ะย่าจ๋า ขอบคุณย่าหลินนะคะ อุ้ยคุณได้ number one leaderboard แฟน เป็น leader เลยนะย่า <laughs> น้องนวลนางก็สวัสดีกับย่านะคะ ย่าก็อะไรเนี่ยลอยลอยอร่อยค่ะ คล่องคอดีนะ แต่ตอนเนี้ยน้องติดรถพ่อไปเอาพิซซ่า <laughs> ตอนแรกพ่อก็บอกว่า พ่อกำลังจะไปเอาพิซซ่า น้องก็บอกว่าจะกินซุป ตอนนี้พ่อไปเอาพิซซ่า ติดรถพ่อไปเอาพิซซ่า ดูซิว่าจะกินไหม หรือถ้าไม่กินแม่ก็ต้องกินนะคะ แต่ต้มข่ามันอร่อยอยู่แล้วไง ต้มข่าก็คือเป็นซุปที่คนที่นี่ก็สั่งเยอะนะ ต้มข่าต้มยำต้มข่าเนี่ยค่ะ ต้มข่าก็คือคริสโตเฟอร์จะชอบมากกว่า เพราะมันเป็น coconut soup ไง ได้เมนูอะไรเป็นก๋วยเตี๋ยว สีมันก็จะจืดชืดนิดหน่อยนะ แต่ว่าเนี่ยลูกชอบ น้องเฟสไอ้บ่นอะไรลูก
Jump for these cars.
น้องเฟส it's not cold, it's hot out.
That 05 car.
Daddy ไม่อยู่แม่ปิดทีวีนะลูก มันไม่ร้อนหรอกลูก มันไม่หนาว It's not cold.
Are you insane? It is. I was just outside. It was freezing. Oh, I was gonna eat
You go with Dad, then go.
I need shoes.
Where's your shoes? นั่นไง
Those are wet. I can't. I also need new shoes. But why What is it gonna be cold?
โอ้ยทุกคน แต่ละคนครอบครัวไอฉัน ตุ๊กกี้หัวใจกอดกอดขอบคุณค่ะ สวัสดีทั้งหกท่านอ่ะลงแล้วถึงเวลาถึง20นาทีละ สวัสดี สวัสดีพี่กระท่อม พินแคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะทักทายเด้อ อันนี้ก็สวัสดีพี่กระท่อมนะคะ อันนี้สวัสดีตอน้องตุ๊กกี้ค่ะ พี่นวลนางก็หัวใจกอดกอดขอบคุณค่ะ Thank you Annie เดี๋ยวลงแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณย่า ขอบคุณน้องนวลนาง ขอบคุณแอนนี่ ขอบคุณมิสเตอร์จอน ขอบคุณพี่กระท่อมพินแคน ขอบคุณตุ๊กกี้ ขอบคุณย่า ขอบคุณไปแล้ว ขอบคุณสาววีโอค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์เพื่อนๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ไลฟ์พอแบบนี้เลยเนาะ สั้นๆ ถ้าแบบ ถ้าได้มาแบบถ้าดวงตาแบบตะมุตะมิเราไปสั้นๆ แบบนี้แหละ จุ๋มจิ๋มน่ารัก <laughs> ตะมุตะมิ โอ้ผู้ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอาไฮเดรนเจียมาฝาก เพาะเด็กๆเล่น <laughs> เด็กๆเล่น มีผู้ชายเอาดอกไม้มาฝาก บ๊ายบาย ไปแล้วครอบครัววุ่นวายมากๆ เถียงกัน โอ้โห